อยู่ตรงหน้าเราพอดีเลยนะค่ะคงจะขายดีนะเขามาบ่อยมากเลยช่วงนี้ขายดีตลอดเวสงกอกสงการเนี่ยผมเห็นวอ้คนซื้อไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่ซื้อไปเยอะแยะเลยค่ะนี่คุณเป็นใครครับเนี่ยก็เป็นคนที่รักสุขภาพแล้วก็อยากจะมาบอกต่อสุขภาพดีๆให้กับพี่มามแล้วก็พี่ชายรายการต้อนรับพี่อู๋มิราดาค่ะสวัสดีคับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะราคามัน ถูกันนะแล้วก็ของมีคุณภาพมันก็ขายง่ายขายคล่องค่ะพี่หม่ำชอบไหมคะ จะชอบกินตอนเช้าถ้ามาทุกครั้งเขาจะให้ทีละกล่องสองกล่องไปให้นะอันนี้เอากลับไปถ้าแม่กลับกลับมันเดิมนี่ยเอากลับมันเดิมร่านสุดหมดือยก็ต้องให้พี่หม่ำอยู่แล้วเพราะว่าอยากให้พี่หม่ำรักแล้วก็ดูแลใส่ใจสุขภาพใช่สุขภาพเรื่องสำคัญแน่เดี๋ยวนี้สำคัญมากค่ะบางคนสักจะทำงานทำงานทำงานใช่ไม่เคยไปหาหมอไม่หาอะไรมาบำรุงรักษาตัวเองจริงค่ะอันนี้เหมาะสุดแล้วเหมาะมากเพราะว่าเป็นรังนกแค้จากธรรมชาติแล้วก็รังนกจริงๆแล้วมีประโยชน์ประโยชน์ของรังนกเนี่ยเยอะมากแล้วดื่มง่ายทานง่าย ผมกินสองครั้งนะกินสองเช้านะเพราะมันเยอะเกินมันเยอะมันเยอะก็กินครึ่งหนึ่งอ๋อปกติถ้าเกิดเทียบกับขวดเล็กๆทั่วไปก็ประมาณเปลืเดียวใช่นานๆต้องเขียงกินค่อยๆกินใช่ไหมคะเปลือกเดียวก็หมดคือถ้าขวดเนี้ยพี่พี่หมอดีครับสวัสดีครับคุณโด่งอ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณโด่งกับน้องบะหมี่มาโอุ้ยมีเด็กน้อยมาด้วยมามามาบะหมี่มาก เผื่อจริงๆแล้วถ้าเด็กน้อยมานอกจากพี่หม่ำกินพี่หนงกินได้เนี่ยให้ให้ลูกให้หลานกินได้นะคะช่วงนี้ก็ห้าหกปีมันนี่ก็อยู่กับลูกกับเมียนะรักเมียเนาะทำไมก่อนหน้านั้นไม่ทำวะาหนงไว้เออเนี่ยไปให้เมียหนยเด้วเด้ถ่ายเทปเราไปให้เมียเลยเดยวเด้วคุณลูกให้เลยให้ให้ลูกให้หลานกินได้นะคะพี่หนองค่ะดีก่อนบ้านเลยนั่งเหยียดขา เอาก็คดรอยสบายในบ้านเห็นนั่งให้เป็นระเบียบเรียบร้อยสินะครับหนึ่งทำดีแวเนี่ยฟังคุณอุ้เล่าเนี่ยค่ะพี่หน่งกินกินหน่อยไหมคะอุ้ยแขกมาพอดีเลยค่ะพี่หม่อมขามอย่าเปิดเปิดให้พี่พี่หน่งกินหน่อยนี่นี่บังบังก็นั่งมินมินพี่นั่งมินมินที่มันแคบเออก็แคบทุกที่แหละ ปกติแล้วเสียงเปิดขวดดังแต่เสียงเมื่อกี้ดังกว่านะใช่ใช่ดีแล้ว, <c oughs> ลวเห็นอยู่กับลูกกับเมียก,ก็ดีใจ <c oughs> นี่เลยบ้อลแบกของแท้ของจริงเนี่ยจะต้องมีเสียงดังป๊อกอย่างนี้นะคะเพราะว่าเขามีการแบบบรรจุมาอย่างดีเลยนี่ แน่ <Yeah. S 2> <Yeah. S 1> นะคะแล้วก็อยากจะให้ดูเนื้อนิดนึงเนื้อเยอะมากน้องปอเปียจา่าอ่าเดี๋ยวระหว่างนี้นะเดี๋ยวเทให้ดูเนือ้อปึ๊บปึ๊บป๊บมีแต่เนื้อเห็นไหมคะตึกตึกตึก,ตก,ตกนี่แก้วหนึ่งเนี่ยแทบจะแบบขวดใหญ่มาก200 ml อแล้วเรากล้าบอกเลยนะคะว่าตรงเนี้ยเราให้เนื้อที่เยอะที่สุดในท้องตลาดขออนุญาตอีกนิดนึงนี่ ดูค่ะโอ้โหเนื้อทั้งนั้นตักมาเนี่ยมีแต่เนื้อเลยนะคะเพราะฉะนั้นฟินกันอย่างแน่นอนเลยนะคะสําหรับรังนกแท้ๆวันนี้อยากจะให้ลองจริงๆนะคะอร่อยหวานน้อยไม่แสบคอนะคะแล้วก็เหมาะกับทุกวัยแต่นี่ก็ไม่ได้แบ่งขายเป็นขวดไม่ขายเป็นเซ็ตเลยใช่ขายเป็นเซ็ตเลยแล้วก็ขวดใหญ่ๆแบบนี้บางทีพี่หม่ำหรือคุณพ่อคุณ,คณแม่หลาย,ลายคนเนี่ยอาจจะแบบไม่เคยเจอขวดที่มันใหญ่ขนาดนี้ถ้าเป็นขวดทั่วไป 42ML อย่างเงี้ยก็ได้ประมาณ4ขวดเนี้ยพี่หม่ำเพราะไอ้เนี้มัน200 ml แล้วก็มีเฉพาะที่นี่ด้ นี่คือคุณพ่อคุณแม่หลายคนบอกว่ามีโอกาสได้ลองบอลแบกแล้วเนี่ยอุ้ยอยากได้ขวดใหญ่ๆไปหาซื้อที่อื่นไม่มีค่ะม,มีเฉพาะที่นี่แล้วก็40ปีนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเริ่มต้นจากไก่ดําสกัดนะคะซึ่งตัวนี้นะคะน้องปอเปียะคะ่ะพี่มัมค่ะก็คือเป็นรังนกแท้จากถ้ำธรรมชาติซึ่งแน่นอนรังนกแท้จากถ้ำธรรมชาติเนี่ยหลายคนจะชอบแต่ปกติแล้วราคาจะสูงค่ะเพราะว่าแน่นอนความเป็นธรรมชาตินาะมันจะมีแร่ธาตุสารอาหารต่างๆเนี่ยมันเยอะมากกว่ารังนกบ้านทั่วไปดังนั้นโดยปกติททั่ววไปเเียยราาาคจะสูงมกลด เราก็แน่นอนก็ต้องมีสัมปทานด้วยทีนี้ในเรื่องของมาตรฐานค่ะคุณพ่อคุณแม่คุณผู้ชมมั่นใจได้เลยบอลแบกในอยู่คู่กับคนไทยมานานนะคะ40ปีอย่างที่บอกนะคะในแวดวงตรงนี้นะคะดังนั้นวันนี้เรื่องของมาตรฐานมีครบเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ GMP ฮาลาลออยนะคะ ISO HACCP นะคะและอย่างที่บอกว่าฮาลาลเนี่ยส่วนหนึ่งคือพี่น้องชาวมุสลิมสามารถดื่มได้ทานได้ทุกเพศทุกวัยดื่มได้ทานได้เลยนะคะแล้วก็สามารถที่จะทานได้หลากหลายเมนู อย่างถ้าพี่หม่ำเองมีคุณลูกคุณหลานน้องปอบเปี้ยอย่างเงี้ยมีคุณพ่อคุณแม่หรืออูเองเนี่ยลูกชายเนี่ย วุยชอบมากคือชอบทานกับพวกแบบของหวานอาหารหวานแล้วฟินมากหรือบางทีเนี่ยแค่แช่เย็นก็อร่อยแล้วนะคะจริงๆแล้วต้องบอกเลยว่าอของเราเนี่ยที่จัดโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ได้ไม่ใช่ของที่แบบค้างสต็อกหรืออะไรนะ,ะกว่าจะหมดอายุที่เลงก็ได้อย่างเลีงล็อตนี้นี่กว่าจะหมดในปี2027เ,เพราะฉะนั้นซื้อได้รีบซื้อตุนได้รีบตุนแล้วก็<ช>สามารถที่จะเก็บเอาไว้ในอุณหภูมิปกตินะคะแม้ไม่ต้องแช่เย็นนะคะเพราะว่าเขาผ่านการสเตอริไลเพราะฉะนั้นวันนี้คุณพ่อคุณแม่คะอยากได้รังนกแท้จากถ้ำธรรมชา นะคะมาตรฐานระดบบรับแบบสากลเลยมาตรฐานเกรดทรงออกเลยโทรได้เลยนะคะกับโปรโมชั่นในวันนี้ค่ะ มันไม่ใช่น้าตาลด้วยอันมันเป็นน้าตาลกรูน้ำตาลกรูอ่าสำหรับคนที่รักแล้วก็ใส่ใจสุขภาพแล้วก็อันเนี้ยอยากจะบอกคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่หม่านะคะน้องปอเปี๊ยนะถ้าอยากมอบของขวัญนะคะให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ให้กับคนที่คุณรักเลือกอะไรที่เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพอันนี้เป็นรังนกแค้จากธรรมชาติที่หมู่เกาะทางตอนใต้ของประเทศไทยค่ะพี่หมัมค่ะอันนี้เขาได้สัมปทานแล้วก็เรื่องของมาตรฐานการผลิตก็คือระดับสากลเลยไม่ว่าจะเป็นฮาลามีครบนะคะออยือมีเอบมพยเพรไอเอสอ้นะคะคือมีครบ ดีทุกวันทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งอาวุโสทานได้หมดก<ด>ินได้หมดเลยได้หมดแล้วอย่างที่พี่หม่ำบอกถ้าเป็นเหมือน <c oughs> ขวดเล็กๆกะนะันเองปอบเบียบางทีมันเหมือนแบบปดเยว ลบเดียวหมดแต่อันนี้ต้องเคี่ยวพี่หม่อรู้สึกไหมคะว่าเนื้อมันเยอะต้องเคี่ยวแล้ววันนี้อุ้มีโปรมาฝากด้วยย้ำเลยนะคะว่าขวด200 ml เนี่ยมีเฉพาะที่นี่ที่เดียวเลยนะคะมีเฉพาะที่นี่เลยนะคะ200 ml วันนี้ค่ะพี่หม่อคขาให้ยกโหลไปเลย12ขวดน้องปอเปี๊ยะแต่ว่ายังไม่พอขอให้พ่อจ๋าแม่จ๋าโทรให้ทัน100สายแรกคุณผู้ชมโทรให้ทันนะคะวันนี้ให้ฟรีเพิ่มเติมพี่หม่อคขาอีก6ขวดครึ่งโหลทั้งหมดโหลครึ่งนะคะ18ขวดด้วยกันค่ะปกติแล้วเกิด ขวดเล็กๆพี่หมามอาจจะเคยเจอน้องปอเปียคุณพ่อคุณแม่อาจจะเคยเจอขวดหนึ่งแปดเก้าสิบเป็นร้อยแต่อันนี้ขวดใหญ่มากสิบแปดขวดวันนี้พิเศษเฉพาะที่นี่เหลือเพียงแค่หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบาทพี่หมาโอเคไหมคะจบเลยราคาดีมากน้องปอเปียค่ะและที่สําคัญเนี่ยทั้งหมดนี้ขวดใหญ่ๆเนี่ยหลายกิโลนะคะเป็นสี่กิโลสี่ห้ากิโลแต่วันนี้ค่ะค่าจัดส่งสองร้อยบาทไม่ต้องออกไม่ต้องจ่ายไม่จ่ายด้วยจะส่งให้ฟรีทั่วประเทศถึงหน้าบ้านขออย่างเดียวค่ะคุณพ่อคุณแม่คุณผู้ชมโทรให้ทันนะคะที่ 0968777 020968777ทั้งหมดโหลครึ่ง18ขวดจะส่งให้ฟรีหรือเกิดาสายแน่น นะคะสามารถแอดไลน์ก็ได้ที่แอดเอ็มวีมอหนึ่งย้ำเบอร์กันอีกรอบนะคะเชื่อว่าหลายคนเนี่ยอยากกินอยากกินแบบขวดใหญ่ๆเนื้อแน่นๆเนื้อเยอะๆเต็มปากเต็มคำแบบนี้นะคะวันนี้เมื่อกี้เห็นการแบบเทเนื้อไปแล้วพี่หม่ำว่าเนื้อมันเยอะจริงๆกินทุกวันจริงๆอย่างที่บอกเลยเพราะว่าการันตีด้วย40ปีที่อยู่ในแวดวงตรงนี้นะคะจากไก่ดําสกัดสู่รังนกแค้จากถ้ำธรรมชาติแล้วก็มาตรฐานต่างๆดังนั้นพี่หม่ำเอยน้องปอบเปี๊ยะเอยหรือว่าภรรยาคุณลูกคุณหลานอย่างเงี้ยให้กินได้นะคะส่ง ส่งฟรีด้วย18ขวดเลย18ขวดขวดใหญ่โหลหนึ่งกับอีก6แถมใช่พันสองร้อยเท่านั้นพันสองร้อยเก้าสิบพันร้อยเก้าสิบอาโทรมาที่ไหน0 2 0 9 6 8 7 7 7นะคะ0 2 0 9 6 8อ7อันนี้ที่พี่หม่ำชอบแล้วก็หลายๆคนชอบกูเชื่อว่าหลายคนได้ลองค่ะจะต้องชอบอย่างแน่นอนเพราะบางครั้งบางทีเนี่ยเราไม่ต้องเดาว่าค่ะว่าเรามอบให้ไปจะชอบหรือเปล่าเขาจะชอบหรือเปล่าอันนี้ใครดื่มใครก็ชอบนะคะใครทานใครก็ชอบแล้วก็ที่สำคัญบอลแบกมาขวดใหญ่แต่ว่าวันนี้นะคะให้จำ กัดเพียงแค่1 0 0สายระหว่างพูดไปพี่หม่ำตอนนี้เหลือ47เซตสุดท้ายรี่โทรเย47เซตสุดท้ายต้องรีบโทรเลยนะคะเพราะว่าโปรนี้เรียกได้ว่าแบบว่า มาที่นี่อ่ะมาต้องมาโปรพิเศษนะคะปฐมมาเริ่มเลยวันนี้นะคะย้ำเรื่องมอไซต์ดิบกดโทรเลยซุ่นสองซุ่นเก้าหกแปดเจ็ดเจ็ดเจ็ดสายซุ่นสองซุ่นเก้าหกแปดเจ็ดเจ็ดนะคะวันนี้สิ่งที่พี่มัมบอกว่าพี่มัมเลือกดูแลตัวเองทุกเช้าต้องเทอย่ากแก้วใหญ่เมื่อกี้ยังแบบไม่พอเลยสองแก้วสองครั้งใช่แล้วต้องเคี้ยวด้วยอย่างนี้นะคะสองเช้าใช่ไหมคะพี่มัมลึกเลยไม่ต้องเคี้ยวลลึเนะคะเอาวันนี้ย้ำโปรกันค่ะก็คือให้โหลนึงไปเลย ขวดละ200 ml นะคะแล้วก็ขวดนึงเนี่ยต้องต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดได้ลองของบอลแบกเนี่ยจะรู้ว่าเนื้อรังนกเนี่ยมากที่สุดในท้องตลาดเลย2.8เลยค่ะพี่ห <Okay. S 1> ม่ำวันนี้ซื้อ1โหลโทรทาน100สายแรกซึ่งตอนนี้เหลือเท่าไหร่แล้วนะคะหัวตอนนี้36เซตสุดท้ายเ,เอา29แล้วเร็วมากบางคนจะ <ha. S 1> ซื้อตูนกันไป2เซตก็ไม่ว่ากัน29เซตสุดท้ายนะคะวันนี้ให้ฟรีไปเลยอีกครึ่งโหลนะคะทั้งหมดโหลครึ่งค่ะวันนี้พิเศษเฉพาะที่นี่1,290บาท 1, 290บาทแล้วก็ต้องบอกเลยว่าน้ําหนักไม่น้อยนะคะปกติ4-5่กิโลเนี่ยต้องมีจ่ายค่าจะส่ง200แต่วันนี้เฉพาะที่นี่จะส่งให้ฟรีทั่วประเทศถึงหน้าบ้านอยากทานรังนกแท้จากถ้ำธรรมชาตินะคะที่เต็มอิ่มจุใจทานได้ทั้งบ้านก็ต้องบอลแบบกวันนี้020-968-777 020-968-777จัดสะส่งให้ฟรีนะคะหรือว่าแอดไลน์ก็ได้ที่แอดเอ็มพี่มัมเมื่อกี้พี่นงทานไปแล้วนี่เปิดกันอีกรอบหนึ่งพี่มัม สักขวดไหมคะอ่าน้องปอเปียะสักขวดไหมคะใช่แล้วเนื้อแน่นมากเลยนะคะต้องเคี้ยวเลยเคี้ยวเต้องเคี้ยวต้องเคี้ยวนี่เสีสีสวรรค์เจ้านาจะเคี้ยวนานหน่อยนะคะออฟินเลยนะคะเพราะว่ามันจะหลุดมันจะหลุดช่องจริงๆแล้วเนื้อลังนกมานเยอะใช่ไหมคะพี่บ่อเนื้อลังนกเยอะหวานน้อยไม่แสบคออร่อยมากน้องปอเปียเป็นไงบ้างคะ นี่ต้องเคี้ยวจริงๆต้องเคี้ยวแล้วฟินมากฟินมากเลยค่ะไม่หวานมากไม่หวานมากคือเหมาะกับผู้หญิงอย่างเราด้วยนะโล้วแล้วความที่เป็นรังนกนะแล้วเป็นรังนก้ำธรรมชาติและท่านก็จัดเต็มมากเนื้อมันเยอะด้วย เนื้อเยอะเนื้อเยอะมากที่สุดในท้องตลาดเลยก็ว่าได้นะคะย้ำโปรปค่ะรอบสุดท้ายตอนนี้เหลือประมาณ20กว่าเซ็ตแล้วนะคะวันนี้ค่ะพิเศษเลยปฐมฤกษ์ที่นี่พี่มหม่ำค่หม้อปโปรปจัดหนักจัดเต็มเลยนะคะยกโหลค่ะ12ขวดนะคะโทรให้ทันนะคะกับ24เซตสุดท้ายวันนี้นะคะให้ฟรีเพิ่มเติมไปเลยอีกครึ่งโหล6ขวดค่ะทั้งหมดนี้นะคะจะบอกว่า1,290บาทเท่านั้นตกเฉลี่ยต่อขวดค่ะขวดใหญ่ๆ2 0 0 ml ขวดละ72บาทพี่หม่ำาค่ะ0 2ส8 เ7็นะคะ0 2 0 9 6 8 7 7 7จะส่งให้ฟรีทั่วประเทศถึงหน้าบ้านหรือถ้า call center รับสายไม่ทันแอดไลน์กันก็ได้ค่ะที่แอด mv m o r 1ฝากไว้ด้วยนะคะพี่มัมค่ะ,ะครัเรียบร้อยนะครับค่ะ,ะ,คะใครจะซื้อก็อรีบซื้อถ้าตอนนี้จะโทรรีบโทรเลยตอนนี้เลยยังโทรได้อยู่ตลอดนะโทรได้ยังได้ด้วหนึ่งที่สิบด้วยสิบแปดแล้วมั้งหรือสิบแปดแล้วใช่ใช่ใช่แต่เกิดหลังรายการนี้ก็คือจะมีค่าจัดส่งพี่มัมโอเคครับขอบคุณคุณมากนะขอบคุณมมาก ักครู่เดียวค่ะช่วงหน้ามีความสนุกอีกเพียบรออยู่กับมั่มโต๊ะเดียวจ้า